คาถาปราบผี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อครั้งที่ท่านได้เดินธุดงค์ไปแสวงหาความวิเวกทดสอบสมาธิจิต ในป่าเขตประเทศพม่าได้พบกับสิงสาราสัตว์มากมายทั้งสัตว์ดุร้ายน่ากลัวและสัตว์ขนาดใหญ่เช่นช้างเป็นต้น ท่านได้เล่าว่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้น ท่านก็ได้ใช้วิธีการแผ่เมตตาให้ทุกครั้งที่เผชิญหน้าก็ได้ผลดีบางครั้งพบกับเสือชนิดประจันหน้าก็อาศัยการแผ่เมตตาช่วยทำให้เสือร้ายบ่ายเบนหลบทางไปได้ นับว่าบารมีแห่งการแผ่เมตตาตามแนวทางแห่งพระพุทธองค์นั้น เป็นประดุจเกาะแก้วคุ้มภัยได้ประเสริฐกว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงท่านเล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่ท่านเดินทางไปในป่าลึกระหว่างทางพบกฎพระเก่าๆหลายกฎล้มละเนระนาดและมีซากกระดูกคนซึ่งน่าจะเป็นกระดูกพระที่มาปักกฎอยู่ ท่านได้พิจารณาเห็นว่าสถานที่ตรงนั้นน่าจะมีอะไรเป็นพิเศษซึ่งเป็นอันตรายอยู่แน่นอน พระธุดงค์เหล่านั้นจึงมาจบชีวิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ท่านจึงได้เก็บเศษซากกระดูกเหล่านั้นมาทำพิธีบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลแล้วจัดการขุดฝังไว้ให้จนเรียบร้อยดี เพื่อพิสูจน์ว่าสถานที่ตรงนี้มีอะไรอยู่ท่านจึงตัดสินใจปักกฎเพื่อปฏิบัติธรรมตรงนั้น ท่านเล่าว่าพอเวลาใกล้ค่ำก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น อากาศบริเวณนั้นเยือกเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนท่านแทบจะทนไม่ไหวจึงรีบเข้ากฎแล้วบำเพ็ญภาวนาเพื่อระงับความเยือกเย็นกว่าจะดับความเย็นได้ก็ใช้เวลาเกือบดึก แต่อากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นอบอุ่นและทวีความร้อนมากขึ้น จนท่านมีเหงื่อเริ่มออกที่จีวร ทันทีนั้นก็มีเสียงดังขึ้นรอบๆกฎเกลียวกราวคล้ายกับเสียงหวีดร้องของสัตว์ร้ายที่ไม่เคยรู้จัก แล้วก็ทวีความดังขึ้นเรื่อยๆท่านก็ได้แต่ภาวนาจิตเข้าสู่สมาธิพร้อมด้วยยกเอาคาถาตวาดหิมพานต์ตามที่ได้เรียนมากับอาจารย์เข้าสู่การภาวนาร่ายเป็นพุทธมนต์ แล้วตวาดด้วยเสียงอันดังก้องกังวานขึ้นเพื่อกลบเสียงร้ายเหล่านั้นพอร่ายพุทธมนต์จบเหตุการณ์อันน่าสะพรึงพึงเพริดก็บังเกิดขึ้น กฎที่คุมอยู่เปิดขึ้นตรงหน้าท่านท่านตกใจมากลืมตามองออกไปปรากฏแสงสว่างจ้าใบหน้าประหลาดหน้าเหมือนคนที่น่าเกลียดแต่เล็กเท่ากำปั้นลอยอยู่มีเสียงพูดออกมาว่า หมดหรือยัง <laughs> ท่านได้สติจึงได้รีบภาวนาร่ายพุทธมนต์ต่อไปอีกหลายบทเพื่อไม่ให้ขาดเสียงจนหมดไส้หมดพุง นึกคาถาหรือบทสวดอื่นๆไม่ได้อีกแล้วจึงเงียบเสียงลงหลังจากเงียบเสียงลงได้เพียงครู่เดียวเหตุการณ์เช่นเดิมก็ปรากฏขึ้นอีก กฎถูกเปิดขึ้น เสียงพูดจาจากคนหน้าตาน่าเกลียดหัวเล็กเท่ากำปั้นดังขึ้นว่า หมดแล้วเลย <laughs> ท่านรู้สึกตกใจมากเสียงนั้นย้ำต่อในทันทีทันใดว่าเอาละนะ หลวงพ่อเงินเล่าต่อว่าพอสิ้นเสียงเอาละนะกฎทุกด้านเปิดขึ้นทันทีท่านตกใจมากได้แต่ร้องคำเดียวว่า อะ พอสิ้นเสียงคำร้องว่าอะของท่านกฎทุกด้านก็ปิดลง เสียงร้องหวีดโหยหวนก็ห่างไกลออกไปอย่างรวดเร็วเหตุการณ์เงียบสงบลงเสียงวิเวกแห่งป่าดงเสียงหลีดลิงและกังวานของสัตว์ป่าในราตรีแห่งนั้นก็เข้ามาแทนที่ ท่านเล่าว่าเมื่อเหตุการณ์สงบลงได้พิจารณาเหตุที่เกิดขึ้นก็ปลงใจว่า เจ้าตัวหัวเท่ากำปั้นตัวเท่ากับพร้อมนั้นคงเป็นปอบชนิดหนึ่งที่มีวิชาแก่กล้าจึงไม่เกรงกลัวบทคาถาต่างๆแต่มาพ่ายแพ้ต่อคำว่าอะคำเดียว ท่านเล่าว่าต่อมาภายหลังพระภิกษุขึ้นธุดงค์กับท่านท่านมักจะมอบคาถาอะให้พระธุดงค์เพื่อนำไปใช้เมื่อพบเหตุการณ์ต่างๆที่สุดความสามารถก็ล้วนได้ผลดีจริง เสือเย็นเสือสมิงสุดสยอง เสียงพรานหนุ่มหน้าใหม่เดินตามพรานผู้เฒ่าอย่างกระฉับกระเฉงวันนี้เขาดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษด้วยเหตุที่พรานผู้เฒ่าอนุญาตให้ตามมาขึ้นห้างยิงสัตว์เป็นครั้งแรก ทั้งข้าวสารเกลือน้ำพริกตาแดงยัดกระบอกไม้และลูกปืนถูกจัดเตรียมมาจนเต็มอัตรา หลังจากเดินมาหลายชั่วโมงพรานผู้เฒ่าผู้นำหน้าก็หยุดเดินแล้วยืนนิ่งเหมือนพิจารณาอะไรบางอย่างน่าแปลกที่ผู้เฒ่าหายใจทอดยาวสม่ำเสมอมีอาการเหนื่อยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผิดกับเขาผู้ตามหลังที่ตอนนี้หอบจนหน้าอกยกขึ้นยกลง บนต้นนี้แหละเหมาะดีดินโป่งมันมีอยู่ใกล้ๆนี่พวกสัตว์ทั้งหลายคงลงมากินตอนกลางคืนเอาไปตัดไม้มาทำห้างชักช้าตะวันจะตกดินเสียก่อน ยังไม่ทันจะหายเหนื่อยก็ต้องรีบไปตัดไม้เสียแล้ว ชะรอยถ้าทำเสร็จคงต้องนอนสลบสลายอยู่บนห้างด้วยความเหนื่อยอ่อน ไม่ทันจะได้ยิงสัตว์อย่างแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปตัดไม้พรานผู้เฒ่าก็เอาผ้าขาวม้าขมวดผูกเป็นก้อนกลม แล้วโยนขึ้นขึ้นลงลง ทำอะไรนะพ่อเฒ่า อ้าวเอ็งนี่ไม่รู้อะไรรู้ไหมว่าป่ากลางคืนมันอันตรายแค่ไหนที่ข้าโยนผ้านี่ก็เพื่อจะดูว่าเสือมันจะกระโดดได้สูงแค่ไหนจะได้ผูกห้างให้สูงเลยขึ้นไปขืนสุ่มสี่สุ่มห้าทำไว้ต่ำ เดี๋ยวก็โดนมันลากลงไปกินกันพอดี ไปอย่าถามมากไปตัดไม้มา ไม้ไผ่และไม้เนื้อตันถูกตัดมากองสองคนหนุ่มเฒ่าช่วยกันลำเลียงขึ้นต้นไม้โดยผูกเชือกแล้วดึงขึ้นไปคนหนึ่งอยู่ข้างบนทำหน้าที่ทั้งดึงและรับใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆจึงลำเลียงไม้ขึ้นมามากพอที่จะเริ่มผูกทำห้างพรานเฒ่าปีนตามขึ้นมาพร้อมไม้ตอกเหน็บเอว ตอกคือไม้ไผ่เส้นบางที่ผ่าตามยาวราวศอกกว่าๆกลายเป็นเชือกสารพัดประโยชน์ใช้มัดอะไรก็ได้ที่อยากมัด ถ้าไม่เกินที่เส้นตอกจะโอบถึง เมื่อพรานเฒ่าขึ้นมาถึงก็แบ่งเส้นตอกให้คนหนุ่มช่วยกันมัดนั่งร้าน สักพักใหญ่ๆห้างยิงสัตว์ก็เสร็จเรียบร้อยตอนนี้รอคอยให้ถึงเวลากลางคืนเท่านั้น เดือนแจ้งแสงขาวสาดลงยอดไม้ยามค่ำคืนเป็นเงาอึมครึมคล้ายสัตว์คล้ายคน เอ็นไหวไปมาชวนจิตใจพรานใหม่ให้หวั่นไหวไม่ใช่น้อย พลันเสียงผู้เฒ่าก็ทำให้เขาต้องตกใจอีกครั้งเอทำไมมันแปลกนักปกติเวลานี้สัตว์จะต้องลงมากินดินโป่งบ้างแล้วตั้งแต่ก่อนมืดจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรสักตัวแม้แต่จิ้งหรีดก็ไม่ได้ยินมันเงียบผิดปกตินะ คนหนุ่มนั่งฟังไม่ขานตอบใดๆแต่เขาเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่าง โอ้ยข้าเจ็บท้องเหลือเกินพี่เหยข้าเจ็บท้องข้าจะคลอดแล้วลงมาช่วยข้าทีพี่เหย เสียงโหยหวนเจ็บปวดน่าสงสารดังขึ้นพรานหนุ่มจำได้ว่าเป็นเสียงของเมียตน นั่นเสียงเมียข้าพ่อเฒ่า นั่นเมียข้าตามมามันกางร่มแดงเข้ามามันท้องใกล้จะเกิดแล้ว พูดไม่พูดเปล่าพรานหนุ่มทำท่าจะไต่ไม้ลงไปตามเสียงภรรยาเดี๋ยวนั้นให้ได้ หยุดเดี๋ยวนี้เอ็งฟังข้านั่นไม่ใช่เมียเอ็งกลางป่าลึกขนาดนี้ใครที่ไหนเขาจะมาตามถึงได้ เหมือนหูของเขาจะไม่ได้ยินเสียงพ่อเฒ่าเสียแล้วเหมือนโดนอำนาจอะไรบางอย่างครอบงำเขาทำท่าจะไต่ลงไปให้ได้ มือหนึ่งของพ่อเฒ่ารั้งแขนเขาไว้ ตาก็ไปเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวตรงมุมห้างมันคือตะขาบหลายสิบตัวกำลังไต่ยัวเยี้ยเข้ามาพรานเฒ่าตกใจคว้ามีดจะยกขึ้นฟันแต่ด้วยสังหรณ์บางอย่างจึงลดมีดลง โอ้ยข้าเจ็บเหลือเกินพี่ลงมาหาข้าที พรานหนุ่มได้ยินเสียงภรรยาก็ยิ่งดิ้นรนจะลงไปให้ได้ ลำพังแค่กำลังของผู้เฒ่าคงไม่อาจต้านทานเขาได้นาน มันเป็นคนหนุ่มเพิ่งจะออกเรือนใจมันยังไม่ตั้งมั่นอำนาจอย่างอื่นจึงกุมใจมันได้ง่าย กับข้างล่างอย่างเดียวนั้นพอไหวแต่มาสองทางแบบนี้เห็นทีจะไม่รอด หนนี้ชะรอยจะพากันมาตายเสียแล้วกระมัง ท่ามกลางความตึงเครียดและวิตกกังวลของพรานเฒ่า ก็มีเสียงนกตัวหนึ่งมาร้องอยู่บนหัวว่า ยิงจิกจ่องยิงจิกจ่อง ยิงยอดร่มยิงยอดร่ม เสียงนกบอกให้ยิงยอดร่มคงเป็นจุดอ่อนของมันมือไวเท่าความคิดทิ้งแขนจากพรานหนุ่มก็คว้าปืนยาวขึ้นประทับบ่าเล็งตรงยอดของร่มไม่รีรอพรานใหม่ตะกายลงจากห้างไปถึงครึ่งค่อนต้นไม้ ตะขาบก็ไต่มาถึงเท้าแล้ว เปรี้ยง หลังเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวทุกอย่างเหมือนจะสงบลงไม่มีเสียงเรียกไม่มีเสียงนกไม่มีตะขาบ พรานหนุ่มไต่ขึ้นมาห้างหน้าเหลือหลาแล้วถามว่าผมเป็นอะไรไป เกือบตายไปแล้วไหมล่ะเองนอนซะเดี๋ยวพรุ่งนี้เองก็จะได้รู้ รุ่งสางตะวันยกเสียงไก่ป่าขันอยู่เจื้อยแจ้วสรรพสัตว์น้อยใหญ่ส่งเสียงตามปกติวิสัยเป็นปกติ เหมือนอยู่คนละป่ากับเมื่อคืนเหมือนไม่ใช่ป่าเดียวกันตรงโคนไม้ใต้ห้าง เสือตัวเท่าวัวนอนตายตัวยาวเหยียดกลางหน้าผากมันมีรอยกระสุนเข้าไปฝังใน ขนาดตายแล้วยังดูหน้าหวาดหวั่นเกรงขามหากไอ้หนุ่มนี่ลงไปเมื่อคืนคงไม่ใช่แค่มันที่จะตาย นี่เสือเย็นไงล่ะ พรานคนหนุ่มยืนอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ทำไมมันถึงกลายร่างเป็นเมียข้ามายืนร้องเรียกได้ล่ะ มันรู้ว่าเมียเองท้องน่ะสิ มันรู้จุดอ่อนของเองมันถึงได้จำแลงร่างเป็นเมียของเองล่อหลอกเองลงไปให้มันงาบ พรานเฒ่าพูดจบก็นึกขึ้นได้ถึงอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ ตอนกลางวันเองมัดตอกบนขวาใช่ไหม พรานเฒ่าถามด้วยความสงสัย ใช่ มีอะไรอย่างนั้นหรือผู้เฒ่า ตะขาบเมื่อคืนยังไงล่ะ มัดตอกเกี้ยวไปทางขวามักจะอาถรรพ์เสือเย็นทำให้ตอกเกี้ยวขวากลายเป็นตะขาบ คนแต่เก่าแต่ก่อนจึงมัดตอกเกี้ยวซ้ายดีนะที่ข้ายั้งมือไว้ทันถ้าฟันตะขาบก็เท่ากับฟันตอก ถ้าตอกผูกข้างขาดเองกับข้าคงเป็นอาหารมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะเป็นยังไงอ่ะทีนี้เข็ดหรือยังล่ะอยากจะตามมาดีนัก เจอของดีเลยไหมล่ะ แค่นี้ยังไม่เข็ดหรอกพ่อเฒ่า ฉันก็อยากจะเก่งเหมือนพ่อเฒ่าบ้าง คราวหน้าขอตามมาอีกนะ ถ้ามากับเองข้าไม่มาแล้วเว้ยไอ้ตัวซวยไปไปเก็บข้าวของกลับบ้านอะไรก็ไม่ได้ยังมาเจอเสือเย็นนี่อีก เมื่อสัมภาระถูกเก็บเรียบร้อยพรานเก่าใหม่ทั้งสองก็ออกเดินทางกลับสู่หมู่บ้านทว่าคอยหลังราวห้าสิบวาเท้าหนาๆขนลายเหลืองดำ กำลังยืนค่อมรอยเท้าของทั้งคู่ มันก้มหัวลงดมฟุดฟิตแล้วแหย่เท้าตามกลิ่นไป รอยที่มันรู้ว่าอยู่ไม่ไกล